โรงพยาบาล Thanyarak Songkhla เป็นสถานบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด สังกัดกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์ธวัช ลาภินี ผู้อำนวยการโรงพยาบาล Thanyarak Songkhla กล่าวว่า โรงพยาบาล Thanyarak Songkhla มีบทบาทหน้าที่บำบัดและรักษาผู้ติดสารเสพติดชนิดรุนแรง ครอบคลุม สิบเอ็ด จังหวัดภาคใต้ ยกเว้นจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส นอกจากมีหน้าที่ให้บริการบำบัดรักษาผู้ที่ติดยาเสพติดแล้วยังได้มีการศึกษาค้นคว้า วิเคราะห์ วิจัย รูปแบบการบำบัดรักษาผู้ติดสารเสพติดที่ได้ผล และนำไปถ่ายทอดให้แก่โรงพยาบาลระดับจังหวัด ระดับอำเภอและระดับตำบล ที่ต้องดูแลผู้ป่วยที่ติดสารเสพติดที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ
ส่งมาที่ต้องเป็นผู้ป่วยที่เป็นผู้ที่ที่ติดค่อนข้างอย่างรุนแรงนะครับที่เหนือความสามารถของโรงพยาบาลระดับอำเภอหรือระดับจังหวัดที่จะดูแลได้ก็จะส่งต่อมารับการบำบัดที่เราครับแต่ถ้าที่เป็นผู้ป่วยที่เป็นแค่ผู้เสพหรือผู้ติดระยะเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะทำการฝึกอบรมให้โรงพยาบาลระดับอำเภอหรือระดับจังหวัดเนี่ยเขามีหน้าที่ในการดูแลรักษาได้ครับ
ผู้อำนวยการโรงพยาบาล Thanyarak Songkhla ได้เปิดเผยว่า จากรายงานผู้ป่วยยาเสพติดแยกตามอายุปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด พบว่าในช่วงอายุน้อยกว่า สิบห้า ปี มีจำนวนถึง สามร้อยยี่สิบห้า ราย คิดเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีมีประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นแสดงว่าปัจจุบันยาเสพติดสามารถเข้าถึงกลุ่มเยาวชนได้ง่าย ส่วนจำนวนผู้เข้ารับการบำบัดยาเสพติดแยกเป็นเพศ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีจำนวน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย แยกเป็นเพศชายจำนวน สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ราย คิดเป็น เก้าสิบจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ และเพศหญิง สองร้อยหกสิบแปด ราย คิดเป็น เก้าจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเภทของยาเสพติดที่มีทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยในเข้ารับการรักษา ลำดับต้นๆ ได้แก่ยาบ้า ยาไอซ์ สี่คูณร้อย กัญชาและเฮโรอีน
อายุเฉลี่ยของผู้เข้ามารับการบำบัดเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปีถึง หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็อยู่ในกลุ่มถ้ารวมอายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
แปลว่าเด็ก ยาเสพติดตรงนี้เข้าถึงเยาวชนได้มาก
เข้าถึงเยาวชนและกลุ่มที่เป็นวัยทำงานได้มากขึ้นครับ ดูตาม แนวโน้มเนี่ยก็พบว่ามีมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นแต่ในอัตราที่ ที่ไม่ไม่เร็วเหมือนเดิมครับไม่สูงมากเหมือนเดิมครับ
โรงพยาบาล Thanyarak Songkhla ยังมุ่งมั่นเป็นศูนย์ค้นคว้าวิจัย ถ่ายทอดวิชาการยาเสพติดที่มีประสิทธิภาพ ในการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ป่วยยาเสพติด เพื่อคืนคนดีสู่สังคม และพร้อมสนองนโยบายรัฐบาล ที่จะแก้ปัญหายาเสพติดให้หมดไปโดยเร็ว ธวัชชัย วรรณโรจน์ถ่ายภาพ มาสุภานาคสิงห์ ทีมข่าว เอ็น บี ที สงขลา รายงาน